ครับวันนี้มาพบกับ autowoke ครับเราจะพาไปดู BMW ใหม่ครับซึ่งเป็น BMW ซีรีส์ 5 เป็นรุ่นนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 7 แล้วครับซึ่งซีรีส์ 5 เนี่ยออก มาสู่ตลาดเมื่อปี 2515 ครับซึ่ง ในรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆแล้วในเรื่องของการออกแบบเนี่ยมันฉีกไปจาก BM รุ่นแรกๆครับดูครับตัวไตคู่ที่เป็นกระจังหน้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแค่เล็กๆแค่นั้นเองครับแต่ว่าพอเป็นตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะขยายขึ้นอีก 20% ครับซึ่งทำให้การออกแบบพวกไฟหน้าช่องรับลมต่างๆเนี่ยมันทำให้ดูเป็นรถที่มีมิติที่กว้างขึ้นกว่าเดิมครับซึ่งในรถรุ่นนี้ก็จะเป็นในรุ่น 530e M Sport ครับซึ่ง รถรุ่นนี้จะเป็นไฮบริดจะมีในเรื่องของพวก ไฟฟ้ามาช่วยครับซึ่งรถตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มกำลัง สำหรับ ในการเร่งแซงในการใช้งานก็จะ ทำให้สนุกสนานมากขึ้นครับ ซึ่งใน รถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูพอมีไฟฟ้ามาช่วยเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับซึ่ง ในรถรุ่นนี้เนี่ย จะแตกต่างจากรุ่น 5ตัวดีเซลครับซึ่งตัวล้อเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่า wide spoke ครับซึ่งจะเป็นล้อที่ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นครับ สำหรับในรถรุ่นนี้เวลาเราเปิดประตูมันก็จะเป็นประตูดูดครับซึ่งพอเราปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูดปุ๊บ ครับซึ่งจะ ได้ความหรูหรามากขึ้นครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะมีซันรูฟมาให้พร้อมด้วยเช่นกันครับ สำหรับในเรื่องของ รถระดับ ซีรีส์ 5 ก็จะเป็นรถหรูระดับกลางๆของ BMW ครับที่เจาะตลาดบ้านเราได้ เป็นอย่างดี ครับสำหรับในรุ่น 530e M Sport เนี่ย จะวางเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบเรียงครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ จะให้ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าที่ 5,000 ถึง 6,500 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 300 นิวตันเมตรที่ 1,350 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีครับการทำงานเราดูว่า ม้าอาจจะไม่เยอะครับแต่ว่าพอรวมกับมอเตอร์เนี่ยก็จะได้กำลังมากถึง 292 แรงม้าครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องการอัตราเร่งแบบกระทันหันเนี่ย มันก็ยังมีในเรื่องของ Extra Boost ที่จะเสริมกำลังได้อีก 40 แรงม้าในเวลา 10 วินาทีครับ สำหรับรถรุ่นนี้อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้อยู่ที่ 5.9 วินาทีครับ ส่วนความเร็วสูงสุดก็จะอยู่ที่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งในรถรุ่นนี้เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นตรงที่ว่าล้อหลังเนี่ยสามารถที่จะเอียงช่วยเลี้ยวได้ครับ ซึ่งจะทำให้การเลี้ยวในวงเลี้ยวแคบๆเนี่ยทำได้ดีขึ้น กว่าเดิมครับ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเป็นความพิเศษสำหรับในรุ่น 530e M Sport ครับ